สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หญิงร่อหงก้มศีรษะลงและเห็นว่าเป็นเต็งโบที่โทรมา เธออดไม่ได้ที่จะมองดูถังเจิ้นหัว เต็งโบโทรมาไม่รู้ว่าเขาโทรมาทำไม ขณะที่เธอพูด เธอก็เชื่อมต่อกับเครื่องมือสื่อสาร ในอีกด้านหนึ่งเสียงคำรามอันโกรธเกรี้ยวของเต็งโบก็ดังขึ้นทันที เรือรบของเราหายไปแล้ว ผู้อำนวยการหญิงร่อหง เรือรบของเราหายไปแล้ว ข้าจะบ้าตาย เด็กพวกนั้นไปไหนกัน พวกเขาทำอะไรกับเรือรบของเรา อะไรนะ หญิงร่อหงมองไปที่ถังเจิ้นหัวอย่างว่างเปล่า เสียงจากเครื่องมือสื่อสารดังมากและถังเจิ้นหัวก็ได้ยินมันอย่างเป็นธรรมชาติ บอกข้าให้ชัดเจนว่าเหตุใดเรือรบสำนักถังของเจ้าถึงหายไป เต็งโบกล่าวว่ามันเป็นเรือรบที่เราใช้กลับมาและมันก็หายไปแล้ว มันไม่ได้อยู่ในบริเวณที่จอดเรือรบข้าปรับการเฝ้าระวังและเห็นว่าหลังจากที่เราลงจากเรือรบแล้ว เรือรบหายไปในทันทีราวกับว่ามันถูกกลืนหายไปในอวกาศเต็งโบจับตาดูมันจริงๆ เมื่อเขาออกจากห้องทำงานของหญิงร่อหง เขายังคงมีความหวังอยู่ในใจ นั่นคืออุปกรณ์ปลูกถ่ายที่หลานเซียนโหยทิ้งไว้ในเรือรบอวกาศของเขา ในความเห็นของเขาแม้ว่าเขาจะประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ในครั้งนี้ แต่หากเขาสามารถนำอุปกรณ์ปลูกถ่ายจำนวนมากกลับไปได้อย่างน้อย เขาก็สามารถมีเงินที่จะให้แก่สำนักถังและได้รับแต้มบุญมากมาย ตราบใดที่เขาไม่พูดและโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่พูด ก็จะไม่มีใครรู้เกี่ยวกับความอับอายเช่นนี้ ดังนั้นหลังจากที่เขาออกจากห้องทำงานของหญิงร่อหง เขาก็ไปที่ศูนย์อวกาศทันทีเพื่อดูว่าหลานเซียนโหย เหลืออุปกรณ์ปลูกถ่ายไว้จำนวนเท่าใด แต่ทว่าเมื่อเขามาถึงบริเวณที่จอดของเรือรบอวกาศ เขาก็ต้องตกตะลึง ไม่มีเรือรบอวกาศอยู่ที่นั่นเลย เขาค้นหาอีกครั้งและไม่พบร่องรอยของเรือรบอวกาศสำนักถังจากนั้นเขาก็ไปหาภาพบันทึก น่าตกใจที่เขาเห็นฉากที่เรือรบหายไปจากอวกาศ ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดถึงหลานเซนโยที่จะปล้นเรือรบไปพร้อมกับอุปกรณ์ปลูกถ่าย เหตุผลนั้นง่ายมาก ในความคิดของเขาไม่มีอุปกรณ์จัดเก็บใดที่สามารถบรรทุกเรือรบอวกาศได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาส่งข้อความนี้อย่างกังวลใจอย่างยิ่ง หลังจากวางสายการสื่อสารแล้วถังเจิ้นหัว ก็มองหญิงร่อหงด้วยสีหน้าแปลกๆแล้วพูดว่า เจ้าบอกเมื่อกี้ว่า เจ้าจะแบกรับมันไว้ไม่ใช่เหรอ หญิงร่อหงส่ายหัวซ้ำๆ ข้าทนไม่ไหว ข้าจะทำได้อย่างไร แบกรับไอ้พวกสารเลวพวกนี้ นี่มันมากเกินไป พวกเขากล้ามาก พวกเขากล้าเอาเรือรบอวกาศออกไปได้อย่างไร ถังเจิ้นหัวยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า เจ้าลืมไปแล้วหรือไม่ ซูเรามอบแหวนแห่งโชคชะตาให้กับเด็กชายคนนั้น หลานเซนอยู่และไปซิวเซียวไม่รู้ว่าหญิงรั่วหงและถังเจิ้นหัวกำลังเผชิญกับอะไร แน่นอนว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็ว แต่เขารู้สึกว่ามีช่วงเวลาที่สถาบันการศึกษาจะประสานงานกันก่อนแล้วจึงค่อยพูดคุยเรื่องนี้หลังจากที่เขากลับไป แต่ทว่าเรือรบอวกาศลำนั้นไม่สามารถคืนได้อย่างง่ายดาย เขาไม่เคยคิดที่จะมอบเรือรบขนาดใหญ่เช่นนี้คืนให้กับสำนักถังท้ายที่สุดแล้ว มูลค่าของสิ่งนี้จะต้องมหาศาลสำหรับเขา แต่ควรที่จะได้รับผลประโยชน์บางอย่างเป็นการแลกเปลี่ยน พวกเขาทั้งหมดถูกจับโดยเรา กลับไปแบบนี้คงไม่ดีแม้ว่าพวกเขาจะเป็นกองกำลังที่เป็นมิตรแต่เตียงโบต่างหากที่ละทิ้งพวกเขาในตอนนั้น เขาคือผู้ที่ทรยศก่อนดังนั้น จากมุมมองทางทฤษฎีก็ยังสามารถอธิบายได้ ไปซิวเซียวนั่งอยู่ในห้องโดยสารของรถไฟนำทางวิญญาณและผลอยหลับไป การเดินทางกลับน่าตื่นเต้นแต่ก็เหนื่อยเช่นกัน ไปซิวซิวกำลังพิงไหล่ของเขาและนอนหลับสนิท หลานเซียนหยูมองดูเธอและพบว่าไปซิวซิวน้ำลายไหลเล็กน้อย และเสื้อผ้าบนไหล่ของเขาก็เปียกเล็กน้อย ไปซิวซิวที่กำลังหลับอยู่ดูเหมือนจะรู้สึกได้ เธอดูดปากแล้วส่งเสียง ผิวของเธอย่นเล็กน้อย น่ารักจนพรรณนาไม่ได้ เมื่อมองดูรูปร่างหน้าตาของเธอหลานเซียนโหยก็อดยิ้มไม่ได้แล้วจึงหลับตาลง เขาเป็นคนที่เหนื่อยที่สุดจริงๆ แต่เขาก็ยังพอใจมากกับการเดินทางระยะสั้น ไปยังดาวแห่งสวรรค์อย่างน้อย ก็ไม่ขาดทุนใช่ไหม ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา รถไฟนำทางวิญญาณก็ค่อยๆ ขับเข้าไปในสถานีรถไฟหมิงตู ไปซิวซิวและหลานเซียนโหยตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงออกอากาศ ไปซิวซิวสังเกตเห็นคราบน้ำบนไหล่ของหลานเซียนโหยทันที เธอหน้าแดงทันทีและเช็ดไหล่ของเขาอย่างไม่เป็นทางการ จากนั้น ลุกขึ้นยืนราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เปียกหมดแล้วหลานเซียนโหยยักไหล่ไปซิวซิวพูดด้วยความรังเกียจว่า เจ้าอายุมากแล้ว เจ้าน้ำลายไหล หลานเซียนหยูกระตุกมุมปากของเขาและอดไม่ได้ที่จะยิ้ม ตกลง เจ้าพูดถูก ไปซิวซิวมองไปที่เขาด้วยความประหลาดใจ ชายคนนี้เกือบจะเป็นปีศาจ เขาไม่ได้ปฏิเสธตัวเองด้วยซ้ำ ข้าจะทะเลาะกับแฟนในอนาคตของข้าไปทำไม ไปกันเถอะ หลานเซียนหยูคว้าผมสีน้ำเงินเข้มของเธอหนึ่งกำมือ แล้วบิดรอบนิ้วของเขา ไปซิวซิวดึงผมยาวของเธอกลับมาแล้วพูดด้วยความโกรธ ใครคือแฟนในอนาคตของเจ้า ทันใดนั้นหลานเซียนหยูก็จริงจัง และพูดอย่างชอบธรรม เพื่อนร่วมชั้นไปซิวซิวข้าต้องบอกเจ้าอย่างจริงจัง แม้ว่าข้าจะรออย่างไม่น่าเชื่อ และอยู่ยงคงกระพันในจักรวาล แต่สุดท้ายข้าก็ยังเป็นเด็ก ความรักแบบลูกสุนัขนั้น เป็นพฤติกรรมที่แย่มาก ข้าไม่ขอโทษเจ้า นี่อยากเป็นแฟนตอนนี้ ใครทำให้ข้าดีเกินไป แต่สำหรับเรา ในอนาคตเราจะพลาดไม่ได้อย่างน้อย เราก็ต้องรอจนกว่าเราจะอายุ 18 ปีตกลงไหม เราควรเรียนให้หนักในตอนนี้ และเราก็รักแบบเพื่อนร่วมชั้นไปก่อน หลังจากฟังคำพูดของผู้ชายคนนี้ และมองดูท่าทางอันชอบธรรมของเขา ไปซิวซิวก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ อดทนไว้ แต่เธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เธอก้าวไปข้างหน้า บีบแก้มทั้งสองข้าง ด้วยมือทั้งสองข้าง บิดแรงๆ กัดฟันแล้วพูดว่า เอาละ ตั้งใจเรียน จากนั้นพวกเขาก็เดินออกจากสถานีรถไฟ หลานเซนโยยังคงถูผ้าห่มของเขา เขาบีบแก้มสีแดงและดวงตากลมโตของเขาเต็มไปด้วยความคับข้องใจ โทรหาอาจารย์นาน่าหรือยัง ไปซิวซิวถาม หลานเซนโยส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่ เราไม่สามารถเปิดใช้งานเครื่องมือสื่อสารวิญญาณได้ในตอนนี้ ข้าเดาว่าทุกคนในโรงเรียนจะรู้เรื่องนี้แล้ว ตอนนี้เราควรเงียบไว้ดีกว่า รอจนกว่าเราจะกลับไปที่โรงเรียน เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับทุกอย่าง อาจารย์นาน่า โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราหรือไม่ ไปตามหาเธอกันเถอะ สถาบันแห่งนี้จะต้องหาได้ง่าย ใช่ไหม ไปซิวซิวพยักหน้า หลานเซียนโยกล่าวว่าดูเหมือนว่าอาจารย์นาน่าจะทำอาหารไม่เป็นวันนี้ ถ้าเราไปที่บ้านของเธอ เจ้าต้องทำอาหารตกลงไหม ไปซิวซิวเหลือบมองเขาแล้วพูดว่า อยากกินอาหารที่ข้าทำใช่ไหม หลานซินโยพยักหน้าอย่างรวดเร็ว เขาประทับใจ ทักษะการทำอาหารของไปซิวซิวมาก ไปซิวซิวพยักหน้าให้เขาและพูดว่า ทำอะไรดีล่ะ ทั้งสองคนนั่งแท็กซี่นำทางวิญญาณ และบอกชื่อโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราแน่นอนว่า คนขับแท็กซี่สตาร์ทรถแท็กซี่ โดยไม่พูดอะไรสักคำ1 ชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็มาถึงหน้า โรงเรียนที่มีหอประตูขนาดใหญ่ โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ เป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกในสหพันธรัฐ แต่จริงๆแล้ว โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาก และครั้งหนึ่งเคยแข่งขันกับโรงเรียนซือไหลเคอร์ แน่นอน ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ค่อยดี หลังจากลงจากรถแล้ว ทั้งสองก็มองไปที่ประตูทางเข้าโรงเรียนที่สูงมาก หลานเซียนโยและไปซิวเซียวเดินตรงไป โรงเรียนต่างๆก็มีช่วงวันหยุดที่แตกต่างกัน และเราจะได้ยินเสียงตะโกนจากโรงเรียน วิศวกรรมตะวันจันทราอย่างคลุมเครือ ตอนนี้บ่ายแล้ว และดูเหมือนว่ายังมีกิจกรรมในชั้นเรียนอยู่บ้าง เมื่อเดินเข้าไปที่ประตูของโรงเรียน ประตูของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราก็ถูกปิด และมีเพียงประตูด้านเดียวเท่านั้นที่เปิดอยู่ ทันทีที่ทั้งสองคนมาถึงประตูด้านข้าง เจ้าหน้าที่ก็หยุดไว้ เด็กน้อยทั้งสอง เจ้าต้องการให้ข้าช่วยอะไรไหม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยถามอย่างใจดี ทั้งหลานเซียนโยและไปซีซิวหน้าตาดี แม้ว่าพวกเขาจะดูเด็กแต่ก็ไม่ใช่เด็กธรรมดา เมื่อมองเห็นแวบแรก เรามาที่นี่เพื่อหาใครสักคน ท่านช่วยติดต่อข้าหน่อยได้ไหม หลานเซียนโยถามอย่างสุภาพ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มองดูเครื่องมือสื่อสารวิญญาณบนข้อมือของเขาและพูดว่า เจ้าสามารถโทรไปขอให้คนที่เจ้ากำลังตามหามารับเจ้าได้ หลังจากลงทะเบียนแล้วเจ้าสามารถเข้าไปข้างในได้ หลานเซียนโยกล่าวว่า เครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเรากำลังพัง ที่ไม่ยอมเปิดเครื่องมือสื่อสารชั่วคราว ก็เพราะกลัวว่าจะถูกตามหาที่โรงเรียนแห่งนี้ พอพบแล้วก็จะหาได้ง่ายดังนั้น ก่อนจะกลับจึงไม่ได้วางแผนที่จะเปิดการสื่อสาร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่าถ้าอย่างนั้น เราก็ทำอะไรไม่ได้ เครื่องมือสื่อสารวิญญาณเป็นเรื่องธรรมดามากในสามัญธรัฐดังนั้น จึงไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือสื่อสารวิญญาณสาธารณะ หลานเซียนโหยกล่าวว่าเราควรทำอย่างไร ท่านรู้จักอาจารย์นาน่าไหม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกล่าวว่า มีอาจารย์หลายพันคนในโรงเรียนแห่งนี้ ข้าจะรู้จักพวกเขาทั้งหมดได้อย่างไร ไปซิวซิวกล่าวว่า เธอสวยที่สุด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยิ้มแล้วพูดว่าสาวน้อย ข้าเป็นเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในโรงเรียน และเป็นคนที่ต่ำต้อย ข้าจะรู้มากได้อย่างไร โรงเรียนของเรามีอาจารย์สวยๆมากมาย ทำไมเด็กน้อยพวกเจ้าไม่ไปซ่อมเครื่องมือสื่อสารวิญญาณ แล้วมาติดต่อเราล่ะ ไปซิวซิวเธอมองไปที่หลานเซียนหยูด้วยท่าทางสงสัย หลานเซียนหยูยักไหล่แล้วพูดว่า เอาละข้ามีวิธีขณะที่เขาพูด เขาก็หยิบชุดโรงเรียนซือไหลเคอร์ออกมา จากแหวนแห่งโชคชะตาแล้วสวมมัน เขายิ้มให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วพูดว่า ท่านลุง พวกเราเป็นนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งจากร้านด้านนอกของโรงเรียนซือไหลเคอร์ขณะนี้เรากำลังทำการสอบ เนื้อหาของการสอบก็คือ การเอาชนะปีที่สามจากนักเรียนของโรงเรียนของท่าน ถ้าท่านไม่ปล่อยให้เราเข้าไป เราก็จะบุกเข้าไป อย่าพูดถึงมันเลย ชุดนักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์มีผลดีมากจริงๆ และหลานเซียนหยูก็พูดอย่างสงบมาก เกี่ยวกับการสอบปลายภาคสุดประหลาดของโรงเรียนซือไหลเคอร์ จู่ๆทัศนคติของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เปลี่ยนไป และเขาพูดอย่างระมัดระวังว่า อย่าเพิ่งบุกรุก อย่าเพิ่งบุกเข้าไป ข้าจะติดต่อสำนักงานวิชาการทันที ในขณะที่เขาพูดเขาก็กดเครื่องมือสื่อสารวิญญาณ หลังจากนั้นไม่นานหลายคนก็เดินออกมาจากสถาบัน คนที่เดินอยู่ข้างหน้าเป็นชายวัยกลางคนที่ดูสง่าผ่าเผย ตามมาด้วยคนอื่นๆอีกหลายคนในวัยต่างๆ ผู้ใหญ่ดูเหมือนทุกคนจะเป็นอาจารย์ จากโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทรา เมื่อมาถึงที่ประตูชายวัยกลางคน ก็เห็นหลานเซียนหยูสวมเครื่องแบบของโรงเรียนซือไหลเคอร์ทันที ผู้อำนวยการ นั่นพวกเขาเอง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชี้ไปที่หลานเซียนหยูและไปซิวเซียวแล้วก้าวออกไป ผู้อำนวยการสำนักการสอนอยู่ที่นี่ และที่เหลือไม่เกี่ยวข้องกับเขา เจ้าจะมาท้าทายนักเรียนของโรงเรียนของเรางั้นเหรอ ชายวัยกลางคนผู้สง่างาม มาหาหลานเซียนหยูและไปซิวเซียว หลานเซียนหยูพยักหน้าและพูดว่า สวัสดีครับอาจารย์ มันเป็นอย่างนั้น เรามาทำข้อสอบปลายภาค ชายวัยกลางคนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ดูเหมือนว่าโรงเรียนซือไดเคอร์จะมีการสอบครั้งสุดท้ายในช่วงนี้ แต่ทว่าเราไม่ได้รับการแจ้งใดๆจากโรงเรียนของเจ้า หลานเซียนหยูยักไหล่แล้วพูดว่า ท่านก็รู้ว่าโรงเรียนของเราเป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งในสหพันธรัฐบางที อาจารย์ของเราอาจจะยุ่งนิดหน่อย เขาเลยลืมแจ้งท่าน ข้อตกลงคือความภาคภูมิใจงั้นเหรอ อาจารย์หญิงที่อยู่ข้างหลังชายวัยกลางคนผู้สง่างามอดไม่ได้ที่จะพูด หลานเซียนหยูไม่ได้ปฏิเสธ เพียงแค่มองผู้อำนวยการที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยรอยยิ้ม เข้ามากับข้าก่อน ลงทะเบียนชื่อของเจ้า ข้ามีชื่อว่าหลานเซียนโหยปีที่หนึ่งของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ข้ามีชื่อว่าไปซิวเชียวนักเรียนปีที่หนึ่งของโรงเรียนซือไหลเคอร์หลานเซียนโหยไม่กลัวว่าโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราจะยืนยันตัวตนของเขาและไปซิวเซียวต่อโรงเรียนซือไหลเคอร์พวกเขามีความภาคภูมิใจและหยิ่งผยองในตัวของโรงเรียนพวกเขา ตราบใดที่หลานเซียนโหยและไปซิวซิวชนะในครั้งต่อไปนี้ เขาก็เกรงว่าโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราจะไม่มีการขอหลักฐานหรืออะไรทั้งนั้นเพราะพวกเขากลัวจะอับอาย เครื่องแบบของโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่สามารถปลอมแปลงได้ มีเครื่องหมายเฉพาะของโรงเรียนซือไหลเคอร์และมีวงกลมนำทางพิเศษ ผู้อำนวยการและอาจารย์หลายคนพาหลานเซียนโหยและไปซิวเซียวเข้าสู่โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราหลานเซียนโหยมองไปรอบๆและเขาเห็นว่าโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 20,000 ปี เข้าไปในประตูเราจะเห็นต้นไม้สูงตระหง่านที่แสดงถึงอายุโบราณวัตถุของโรงเรียนแห่งนี้อย่างเต็มที่ อาคารหลายแห่งดูดั้งเดิมมากแต่ได้รับการซ่อมแซมอย่างดียังคงแข็งแกร่งเหมือนหินในสนามนักเรียนกลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งออกกำลังกายและบางกลุ่มก็ยกน้ำหนักเกรงว่าแต่ละอันจะหนักกว่า30กิโลกรัม เขาอายุประมาณ14หรือ15ปีขณะที่ผู้อำนวยการเดินเขาถามหลานเซียนหยูและคนอื่นๆว่าเจ้าต้องการทำข้อสอบปลายภาคอย่างไร หลานเซียนหยูกล่าวว่าโปรดขอให้ศิษย์พี่ปี3มาปรึกษากับเราจะใช้รูปแบบใดก็ได้แบบไหนก็ได้ทำแบบ1ต่อ1หรือ2ต่อ2ถ้าเราชนะโปรดแสดงหลักฐานให้เราด้วยเพื่อเราจะได้กลับไปส่งรายงาน ผู้อำนวยการฝ่ายการสอนพยักหน้าและกล่าวว่าเนื่องจากเราไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าเราจะให้เจ้าพักผ่อนก่อนถ้าเราพร้อมแล้วเราจะโทรหาเจ้า ตกลงขอบคุณครับอาจารย์ หลานเซียนหยูและไปซิวเซียวถูกนำตัวไปที่ห้องพักรับรองแขกผู้อำนวยการก็ส่งเครื่องดื่มและขนมให้พวกเขาด้วยแต่ก็ไม่มีใครสนใจพวกเขาเราเข้ามาแล้วแล้วอาจารย์นาน่าจะรู้ได้ยังไง ไปซิวซิวถามหลานเซียนหยู หลานเซียนหยูยิ้มและพูดว่ามันง่ายมากการรับรู้ของอาจารย์นาน่านั้นทรงพลังมากเมื่อข้าใช้เงานรกสวรรค์ในระหว่างการต่อสู้เธอจะรู้สึกอย่างแน่นอนว่าเรามาแล้วและเธอจะมาหาเราตามธรรมชาติตอนเราอยู่ที่ข้างนอกมีพลังงานที่ผนังด้านนอกของโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราตอนนั้นข้าลองใช้พลังจิตสำรวจจากภายนอกแต่ไม่สามารถเข้ามาด้านในได้เลยดังนั้นเราจึงต้องเข้ามาให้ได้ เราจะสู้จริงๆงั้นเหรอ ไปซิวซิวกล่าว ใช่แล้ว เราจะต้องสู้ เจ้ากลัวไหม เราเอาชนะชั้นปีที่3ในโรงเรียนของเราได้แล้ว เจ้ายังจะกลัวคนที่นี่อยู่หรือไม่ หลานเซียนหยูพูด ไปซิวซิวกล่าวว่า ข้าเป็นห่วงว่าเจ้าจะรังแกคนอื่น หลานเซียนหยูกล่าวว่าข้าเป็นคนแบบนั้นงั้นเหรอ เจ้าเป็นคนแบบนั้น เจ้ากล้าที่จะจับกุมแม้แต่ผู้อาวุโสของสำนักถัง เจ้าจะไม่กล้าทำอะไรอีก ข้าขอแสดงความนับถือเจ้าจริงๆ เจ้ามีความกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆ ไปซิวซิวพูดด้วยความโกรธ หลานเซียนหยูพูดด้วยรอยยิ้มว่า ข้าถูกบังคับให้ทำเช่นนี้ ไปซิวซิวแลบลิ้นใส่เขาเห็นได้ชัดว่าไม่สนใจสิ่งที่เขาพูด พวกเขารอเป็นเวลา1 ชั่วโมงเต็ม และทุกคนก็เต็มไปหมด จากนั้นผู้อำนวยการก็กลับมาหาพวกเขา หลานเซียนโหยไปซิวซิวใช่ไหม เราเพิ่งตรวจสอบข้อมูลของเจ้า และยืนยันตัวตนของเจ้าครั้งหนึ่ง เจ้าเคยนำทีมเข้าแข่งขัน โรงเรียนซือไหลเคอร์ชั้นปีที่3และได้รับรางวัล เจ้าเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดของชั้นปีที่1ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ทัศนคติของผู้อำนวยการแตกต่างไปจากเมื่อก่อนเล็กน้อยและดูเหมือนว่าเขาจะระมัดระวังมากขึ้นหลานเซียนหยูยิ้มและพูดว่า ท่านพูดเกินไป ข้าไม่ได้เก่งขนาดนั้น การต่อสู้เดิมของพวกเขาได้รับการถ่ายทอดสดทั่วทั้งสหพันธ์ดังนั้น จึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะรู้เรื่องนี้ มันไม่ยากนัก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ